โครงการรณรงค์และส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝกเพื่อการอนุรักษ์ดินและน้ำในจังหวัดพะเยา ได้ดำเนินการปรับปรุงและฟื้นฟูพัฒนาแหล่งน้ำธรรมชาติ และแม่น้ำลำคลองที่สำคัญหลายแห่ง โดยมีการพัฒนาฟื้นฟูขุดลอกหนองเลงทราย เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการกักเก็บน้ำไว้ใช้อุปโภคบริโภค และเพื่อเป็นการบริหารจัดการน้ำให้เกิดประโยชน์สูงสุด และทางสถานีพัฒนาที่ดินพะเยา ได้รณรงค์ส่งเสริมการปลูกหญ้าแฝก เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดินริมตลิ่ง ควบคู่กันไปด้วย
เกี่ยวกับปัญหาเรื่องดินนะครับ ดินก็เกิดจากการใช้ที่ดิน อาจจะมีการใช้ที่ดิน บุกรุก ป่าไม้แล้วก็การใช้ดินในพื้นที่สูงนะครับทำให้เกิด ปัญหาการชะล้างพังทลายของดินทำให้ดินเสื่อมโทรมแล้วก็เกิดปัญหานะครับเรื่องธาตุอาหารในดินนะครับก็อาจจะลดน้อยลงไปนะครับจากปัญหาดังกล่าวนะครับทางกรมพัฒนาที่ดินนะครับ ก็ จะมีโครงการต่างๆที่เกี่ยวกับการอนุรักษ์ดินและน้ำนะมาตรการทั้งทางวิทางกลโดยการใช้เครื่องจักรใช้เครื่องจักรในการทำคันดินหรือว่า อาจจะเป็นขั้นบันไดดินหรือ เป็นคัน คันคูรับน้ำรอบขอบเขาจากในพื้นที่สูงนะครับวิธีทางพืชโดยใช้นะครับ หญ้าแฝกปลูกขวางความลาดเทของของพื้นที่เพื่อลดการชะล้างความทลายของดินนะครับ นะครับทางสถานีพัฒนาดินพะเยานะครับ โดยที่กรมนะครับมอบหมายให้สถานีเนี่ย มา มีโครงการอะไรต่างๆเกี่ยวกับในพื้นที่พื้นที่หนองเลงทรายนะครับมีประมาณประมาณ ห้าพัน ไร่นะครับก็จะมีดำเนินการขุดลอกโดยกรมชลประทาน
เกษตรกรหลายรายตื่นตัวกับการอนุรักษ์ดินและน้ำมากขึ้น ซึ่งปัจจุบันงานอนุรักษ์ดินและน้ำ มุ่งเน้นที่จะให้ประชาชนมีความรู้ความเข้าใจ และมีส่วนร่วมดำเนินการทั้งแรงกายแรงใจ โดยใช้มาตรการป้องกันการช้าล้างพังทลายของดิน ผสมผสาน โดยใช้หญ้าแฝกเป็นแนวทางการอนุรักษ์ดินและน้ำ ให้ความสำคัญในการป้องกันการเสื่อมโทรมของดิน ป้องกันการสูญเสียเนื้อดิน และเพิ่มอินทรีย์วัตถุควบคู่กันไป
มีปัญหา ขาดน้ำครับ น้ำไม่เพียงพอครับหญ้าแฝกเนี่ยก็ รับประโยชน์จากปลูกแล้วดินไม่ให้ทรุดตัวครับทำนาครับก็ได้ใช้ประโยชน์ตรงน้ำก็เวลาน้ำมีแล้วก็เราดูดน้ำไปใส่ นาได้ครับ
หญ้าแฝกเป็นหญ้าที่ สามารถป้องกันการชะล้างพังทลายของดินได้ ซึ่งมีระบบรากที่หยั่งลึกนะครับหญ้าแฝก ในอายุหนึ่งปีเนี่ยจะมีรากหยั่งลึกลงไปในดินประมาณเมตรถึงหนึ่งเมตรห้าสิบลำต้นนะครับ ถ้าเราปลูกเป็นกำแพงนะครับ จะช่วยกรองตะกอนดินที่ไหลมากับน้ำนะครับให้อยู่ให้อยู่ทางด้านด้านบนนะแล้วก็จะผ่านไปได้เฉพาะน้ำนะครับ ช่วยยึดหน้าดิน เกษตรกรที่เข้ามาร่วมกิจกรรมของเราเนี่ยก็เป็นเกษตรกรที่มาจากพื้นที่รอบข้างนะครับของหนองเลงทรายที่เขาได้รับผลกระทบเรื่อง ความแห้งแล้ง แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ได้รับผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า ที่ ย้ายมาจากทำงานจากในเมืองนะครับ เข้ามาอยู่ที่บ้าน อันดับขั้นตอนขั้น ครั้งแรกก็เราจะมีการทำความเข้าใจนะครับ เกี่ยวกับการปลูกหญ้าแฝก และก็ประโยชน์ของหญ้าแฝกนะครับ มาสาธิตส่งเสริมและก็แนะนำ ให้กับกลุ่มเกษตรกร หรือกลุ่มเครือข่ายหมอดินของเราในพื้นที่นี่แหละ ให้ได้ ความรู้นะครับ แล้วก็นำเข้ามาร่วมทำงานด้วยกันกับเรา เพื่อให้เหมือนกับว่ามาการปฏิบัติจริงนะครับ ได้รู้ถึงการวิธีการปลูกนะครับ การดูแลรักษา การตัดหญ้า การใส่ปุ๋ยนะครับ แล้วก็ เราจะมีตัวอย่าง รากหญ้าแฝกที่มีความยาว ซึ่งเราสามารถเพาะบ่มไว้เนี่ยเอามาให้เกษตรกรได้รับชมด้วย เราจะมีช่วงแจกจ่ายอยู่ในห้วงเดือนพฤษภาถึงสิงหานะครับ เป็นช่วงฤดูต้นฝนนะครับ แล้วก็สามารถเข้าไปรับการติดต่อรับได้ที่สถานีพัฒนาที่ดินพะเยานะครับ
สถานีพัฒนาที่ดินพะเยา ได้สนองนโยบายกรมพัฒนาที่ดิน โดยเล็งเห็นถึงการพัฒนาฟื้นฟูแหล่งน้ำธรรมชาติ และแม่น้ำลำคลองของจังหวัดพะเยาหลังการขุดลอก คนได้รับการปลูกหญ้าแฝก เพื่อป้องกันการชะล้างพังทลายของหน้าดิน โดยได้ขยายผลและสร้างรายได้แก่ชุมชน